สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีสององค์นะครับ มีหลวงพ่อเงินกับสมเด็จนะนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ อันนี้พิมพ์ B นะ ก็น่ารักดีนะครับ พิมพ์ B มีมือรองนั่งนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ แห้งๆเลยนะครับผม พระเก่ามีอายุนะฮะ แห้งๆดีครับผม อันนี้เปิดเบาๆนะ เอา สองพันห้าร้อย พอนะครับผม นะ เอา สองพันห้าร้อย นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม B มีมือรองนั่งนะครับผม พระเก่าดีนะฮะ เอาไวๆนะฮะ จัดไป สองพันห้าร้อย นะครับผม ใครชอบทักมานะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ พระเก่าปึ๊กเลยนะ นี่เก่าจนกร่อนเลยนะครับ พระมีการหดตัวนะนะครับ ชมด้านข้างครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี มีใช้มาบ้างนะครับ แต่ไม่สึกนะฮะ เนี่ยเนื้อเน่าหมดเลยนะครับ แห้งๆเลยครับผม เอาไป สามพัน นะครับ องค์นี้นะนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ แห้งๆเลยครับผม สามพัน บาทนะครับผม ถูกใจทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับผม ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ฝากติดตามกันนะครับผม ชอบองค์ไหนทักมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ